โอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง
พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมนวันทามารี
เปี่ยมด้วยพระหรรษทานพระเจ้าอยู่กับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ลูกขอวันทา มารดาทรงธรรม ประสานล้นผู้นำวิญญาณ ลูกขอมอบลอยถวายชีวา ขอพระมารดาโปรดเถือเจือจุน ความสุขกายใจ หรือภัยมีทาง ขอยกบูชา พึ่งพระกรุณ ลูกหวังให้แม่คงเป็นพระคุณ ให้ลูกมีบุญเป็นบุญมารดา มารีแม่รักพระทัยดีนักจะหาไหน บรรดาลบลีไปห่างไกล ขอแม่ดลใจให้คืนมา ชาวเราร่วมจิตจงพร้อมเพรียง บรรเลงเพลงเสียงด้วยยินดี สรรเสริญพระคุณแม่มารี พ่อแม่ปราณีฟังวิงวอนมารีอ่อนหวา นไม่เคยรังพานลงอาญา มีแต่อบอ้อมกรุณา แม้พระเดชารุ่งรุจี ชาวเราร่วมจิตจงพร้อมเพรียง บรรเลงเพลงเสียงด้วยยินดี สรรเสริญพระคุณแม่มารี พ่อแม่ปราณีฟังวิงวอนมารีเลิศล้ำมั่นใจทรงธรรมนักถวยชน มีแต่หน
เอาไปนู่นละ
ไม่จงตา
ไปเอาไปมา
พ่อแม่ปราณีฟัง วอน
ต้องเรียกจักรยาน
เชิญพี่น้องเข้ามาข้างในเลยค่ะ
ครับอีกครั้งหนึ่งเชิญชวนพวกเราได้ สงบใจสักนิดหนึ่ง ครับต่อหน้าเรา คือคุณพ่อ มาทูแรงฟรังซัวมารีเกโก มีประวัติของคุณพ่อผู้ยิ่งใหญ่คนนี้อยู่ในศาลวัด แล้วก็ถ้าพวกเราตอนนี้ใครที่เป็นคนกลางเก่ากลางใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ก็ลองเปิดเว็บไซต์ของวัดดูนะครับก็จะพบเห็นประวัติ ครับอ่านประวัติแล้วบางตอนก็ อยากร้องไห้ ในความเสียสละ ของฝรั่งตาน้ำข้าว ที่อยู่เมืองศรีวิไล แต่เพราะจิตอารมณ์ของธรรมทูตก็ทำให้ คุณพ่อเกโกเนี่ยได้สละ ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า 30 ปีที่คุณพ่อได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ที่บอกว่าอยากจะร้องไห้ก็คือช่วงที่คุณพ่อต่อสู้เพื่อให้ได้ผืนแผ่นดินนี้มา ทำให้พวกเราชาวหัวไผ่และก็ลูกหลาน ได้ใช้ทำมาหากินจนทุกวันนี้ คุณพ่อต้องต่อสู้ เพื่อพวกเราชาวหัวไผ่ ไม่ใช่เรื่อง วัตถุเรื่อง ที่นาที่ดินเท่านั้น แต่คุณพ่อเอง ได้ปลูกฝังจิตอารมณ์ ของพระคริสตเจ้า ในชุมชนวัดของเรากับโอกาสนี้ ผมในนามของผู้นำชุมชนวัดที่นี่ และพวกเราสัตบุรุษก็ยังคิดถึงคุณพ่ออยู่ ยังรู้ บุญคุณของคุณพ่ออยู่ จึงขอสวดภาวนา ข้าแต่วันทาและก็สิริอย่างละสามบทต่อไปนี้เพื่อเป็นการขอบคุณคุณพ่อและก็ขอพรด้วย หากว่ามีสิ่งใดที่พวกเรายังบกพร่องเรายังไม่รักพื้นแผ่นดินที่นี่ เหมือนที่คุณพ่อรักและก็จะได้เตรียมให้กับเราคุณพ่อได้ภาวนาให้กับพวกเราด้วย ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จะเป็น
ที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
อาเมนวันทามารี
เปี่ยมด้วยพระหฤทันสถาน
พระเจ้าสิกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป
บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จะเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
วันทามารี
เปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เมื่อในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จะเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดิน